ท่านบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่ชอบปราบพวกนี้ ปราบไม่ใช่ปราบธรรมดานะครับ ปราบเอาเป็นเอาตายเลย เกี่ยวข้องกับเรื่องของชะตาชีวิตเนี่ย มันก็มีในความเป็นตัวตนของมนุษย์อยู่ คนโบราณจะมีวิธีการดูทรวงในตัวมนุษย์ คำว่าทรวงในตัวมนุษย์ก็คือจุดที่มันเป็นกับที่นี่ งูทรวง ตอนที่เล่าให้ผมฟังผมก็ถามว่าหลวงพ่อครับ งูทรวงที่เว้าเนี่ย ที่หลวงพ่อว่ามีเนี่ย บอกผมเนี่ยเป็นจังไดเป็นปล้องเนี่ย บ้านเราก็มีงูที่เป็นปล้องเนี่ย เรียกเป็นภาษาอีสานคืองูทำท่าน
อืม
ผมว่าปราสาทเก่าๆเนี่ย ถ้าในศรีสะเกษเราจะเจอต้นสำโรงเนี่ยต้นสำโรง
อืม อืม
นะครับ เดิมนี่ก็คือมีข้อมูลของกรมศิลป์เขาก็บอกว่าเป็นอโลคยะ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ อาจารย์เชิดศักดิ์ฉายถวิลนะครับ กับรายการศรีสะเกษศึกษา by The Next Go
ครับผม
วันนี้เรายืนอยู่อีกมุมหนึ่งของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษด้านหลังผมคือปราสาทสระกำแพงน้อย
ครับ
นะครับ ก็จริงๆก็จะเป็นคู่กันสระกำแพงน้อยกับสระกำแพงใหญ่ที่เราไปเมื่อกี้มีคำถามนะครับ ก็คืออันนี้คือต้นอะไร
ครับผม
สังเกตนะครับว่าปราสาทเก่าๆเนี่ย ถ้าในศรีสะเกษเราจะเจอต้นสำโรงเนี่ยต้นสำโรง
อืม อืม
นะครับ บางทีบ้านเราเรียกต้นปรงก็มีนะต้นสำโรง
อืม
ถ้าใครนึกถึงภาพปราสาทโบราณที่กัมพูชาเนี่ยปราสา
อัง
ทตาพรม
อืม
นะครับ ที่กัมพูชานะครับ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วมีรากใหญ่
อืม
ๆ เหมือนถ้าเห็นนึกเห็นภาพนะเนี่ยนี่ต้นเนี่ยต้นปรง
อืม อืม
นะครับเนี่ยยังเป็นกำแพงแก้วเนี่ยกำแพงนี้น่าจะเป็นบูรณะใหม่ ส่วนด้านในเนี่ยผมจำได้อยู่ประมาณปี
อืม
52
อืม
2552 ผมมาคลุกคลีกับวัดนี้ ตอนนั้นกำลังบูรณะใหม่นะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
อืม
ยังเขาเรียกเอาหินลงอยู่นะครับ
อืม
ข้างในก็บูรณะใหม่นะครับมีการก่ออิฐเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ รูปทรงเราจึงรู้ว่าโบราณสถานที่เป็นปราสาทขอมส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นรูปทรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเกือบ 100% ที่บูรณะใหม่ทั้งนั้นนะครับ
อืม
รูปทรงรูปอะไรก็จะเป็นเรื่องของการใช้ต้นแบบจากปราสาทหินพิมาย หรือต้นแบบปราสาทที่เขาไม่พังนะครับเขาก็จะเอาเป็นต้นแบบมานะครับ
อืม
อันนี้เดิมนี่ก็คือมีข้อมูลของกรมศิลป์เขาก็บอกว่าเป็นอโลคยสารนะครับอโรคยศาลาหรือเขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนก็น่าจะเป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล อา
ชุมชนในสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูที่นี่มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมได้ข้อมูลมาจากตอนนั้น ท่านชื่ออาจารย์ดร.สวัยสดใสนะครับ ตอนนั้นก็คือท่านเป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในยุคเริ่มแรก ท่านถามผมว่าอาจารย์เชิดรู้จักงูทรวงไหมแต่ผมก็ว่าก็เคยได้ยินนะครับ เรื่องราวเรื่องเล่างูทรวงมันเกี่ยวกับตำนานเรื่องสินไซนะครับตำนานสินไซหรือถ้าเรียกเต็มๆคือสังสินไซนะครับ สินไซเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นพระเอกจากจักรวงศ์ในอดีตนะครับ ที่ปราบพญานาคชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์มากนะครับ เป็นพญานาคสีดำที่มีฤทธิ์มาก แต่พญานาคนั้นถือสัจจะมาก แต่ว่าถูกปราบด้วยสินไซก็คือถูกตัดให้เป็นท่อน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  ก็เลยเรียกงูที่เป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยว่างูทรวงนะครับ งูที่เป็นปล้องเป็นปล้องเนี่ยบ้านเราก็มีงูที่เป็นปล้องเนี่ยเรียกเป็นภาษาอีสานคืองูทำท่านคนว่างูทำท่าน มักสิออกมาหากินย่ำขึ้นเดือนค่ำขึ้นเดือนมืด วันเพ็ญเดือนค่ำคำว่าเดือนค่ำเนี่ยฟ้าสิมืดบ่มีดาวบ่มีหยังเลยนะครับ อันนี้บอกภาษาบ้านลาวมานะฟ้าจะมืดไม่มีดาวไม่เห็นแสงมืดสนิทเลยเขาเรียกคืนเดือนค่ำคืนเดือนมืดเลยนะครับ งูชนิดนี้จะออกมานะครับ จะออกมาถ้าใครไปจับกบจับเขียดเนี่ยถ้าเห็นแสงเนี่ยเขาจะตามเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครเคยขึ้นไปที่ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ออกอาจารย์ต่อขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร ถ้าเราขึ้นบันไดไปที่บนปราสาทเขาพระวิหาร จะมีงูสองตนที่พญานาคสองตนที่อยู่บนปราสาทเลย จะเป็นปล้องเป็นปล้องเป็นปล้องนะอันนั้นก็คือเป็นนาคหัวหงอน ถ้าใครเคยดูละครศรีพุทเทศวรผมนะครับ จะมีพญานาคสองตนที่เราชอบใช้ทำฉากพญานาคไม่มีหงอนนะครับ ผมเรียกพญานาคหัวโล้นนะครับเป็นปล้องแบบนั่นก็คือเขาเรียกงูทรวงทีนี้เกี่ยวข้องกับที่วัดสระกำแพงน้อยยังไง อาจารย์สวัยบอกว่าไปตามเรื่องงูทรวงนะ มีตำนานเล่าอยู่ที่ปราสาทสระกำแพงน้อย ผมก็เลยได้มาคลุกคลีปีนั้นปี 2552 ถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ ผมก็มาที่นี่แหละ ก็เลยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องยังไงนะครับ งูทรวงนะครับ มักจะถูกเล่าในตำนานของนิทานเรื่องสังสินไซหรือสินไซเป็นงูที่รักษาสมบัติ เป็นงูที่มีอิทธิฤทธิ์แต่บางตำนานบอกว่าเป็นงูฝ่ายมารนะครับ งูฝ่ายมารแต่ท่านถือเรื่องนึงคือถือสัจจะก็ประมาณว่าดำรงตนไว้เพื่อรักษาสมบัติที่มีอยู่ในแผ่นดินนั้นหรือถูกฝังไว้ แล้วก็อาจารย์สวัยว่าตำนานเรื่องเล่างูทรวงมีอยู่ที่วัดสระกำแพงน้อย ผมเลยตามเรื่องนั้นมาปีพ.ศ. 2552 แล้วก็มีหลวงพ่อ นะครับ หลวงพ่อรูปหนึ่งนะครับ ก็คือหลวงพ่อตอนนั้นท่านชื่อหลวงพ่อหยุยหลวงปู่หยุยนะครับหลวงปู่หยุย ผมก็มาท่านก็เป็นพระแก่ๆแต่ก่อนเนี่ยกุฏิท่านอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นตัวท่านกุฏิท่านเก่าๆเล็กๆท่านเป็นพระแก่ๆตัวเล็กๆนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นพระที่เกี่ยวข้องกับเสือยงด้วยนะครับ เพราะตำราวิชาเสือยง
อืม
สมัยก่อนศรีสะเกษมีจอมโจรผู้ขมังเวทเสือยงเดี๋ยวมีโอกาสไปตามเรื่องเสือยง ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าผมมาขอความเมตตาตอนนั้นก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาเรื่อยๆมาครั้งเดียวไม่ได้ มาแรกๆก็แอบถามท่านเรื่องโน้นเรื่องนี้เจาะไปหลวงพ่อโน่นที่นั่นเป็นเรื่องที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมครับเป็นยังไงท่านก็เลยเล่าว่ามีหลายเรื่องอยู่มันก็เข้าทางเราเราก็เลยหลวงพ่อครับได้ยินข่าวว่าที่นี่มีตำนานงูทรวงเข้าเรื่องท่านพอดีเลยนะท่านก็เลยบอกว่าโอ้บอกเป็นภาษาลาวนะพี่น้องแม่นแม่นแม่นงูทรวงอยู่วัดนี่มีอีหลีเพิ่นว่าตอนนั้นนะหลวงปู่อยู่ท่านเล่าให้ฟังงูทรวงมีอีหลีเพิ่นว่าท่านดูบรรยากาศในอดีตนะตำนานงูทรวงกับที่นี่งูทรวงตอนที่เล่าให้ผมฟังผมก็ถามว่าหลวงพ่อครับงูทรวงที่เว้าเนี่ยที่หลวงพ่อว่ามีเนี่ยบอกผมแน่เป็นจังไดเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับคำว่าซวงหรืองูทรวงที่คนอีสานถือว่าเป็นสโลกหรือโฉลกหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชะตาชีวิตเนี่ยมันก็มีในความเป็นตัวตนของมนุษย์อยู่ คนโบราณจะมีวิธีการดูทรวงในตัวมนุษย์คำว่าทรวงในตัวมนุษย์ก็คือจุดที่มันเป็นบ้านเฮาเอิ้นคือจังไฝนะครับ
อืม
แต่บ่แม่นขี้แมงวันเด้มันจะเป็นไฝมักจะพบกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชะตาชีวิตในช่วงนั้นนะครับทรวงบางครั้งนี่เกิดในที่ลับนะครับที่ลับเช่นข้อพับนะครับใจรักแร้ขาหนีบนะครับจุดอะไรที่เป็นที่ลับแม้กระทั่งโทษนะครับตามจุดที่เป็นอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ก็จะมีจุดที่มันมีทรวงชอบเกิดขึ้น จะเป็นเหมือนอะไรเหมือนไฝก็ไม่ใช่ไฝอะนะครับ ทีนี้ก็เลยถามหลวงพ่อแล้วพ่อครับงูทรวงที่ว่าเนี่ยกับทรวงที่มันแต่ก่อนเขาเรียกทรวงนะครับเรียกทรวงนะครับคนบอกว่าถ้าทรวงเกิดขึ้นกับผู้หญิงหรือผู้ชายเมื่อไหร่ถ้าเกิดมองดีก็ดี เกิดมองบ่ดีนี่ ตายหมดก็ได้ หมายความว่าถ้าทรวงว่าเนี่ยหรือไฝที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไปอยู่กับจุดผู้หญิงเช่นอยู่ใต้ราวนมอยู่หน้าอกถ้าเป็นผู้ชายอยู่ที่อวัยวะเพศเนี่ย ถ้ามันอยู่จุดอยู่ผิดที่เนี่ยเขาเรียกว่าทรวงกินคนก็ได้เช่นใครที่มาอยู่ใกล้เราเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่มีสามีเนี่ยถ้าเกิดผิดที่นี่ กินผัวคำว่ากินผัวเนี่ยคือได้ผัวกี่คนก็ตาย บ่ตายโหงก็ ตายห่าบ่ตายห่าก็ป่วยโรคตายละนี่ทรวงกินคนกินลูกมีลูกจักคนก็ตายบ่ได้เกิด กินหมู่กินพวกก็คือถ้าใครมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีเหตุเป็นอันเป็นไปหรือไม่เจริญรุ่งเรือง จึงมีวิชาปราบทรวงสมัยก่อนก็จะมีวิชาปราบทรวงอันนี้ทรวงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แล้วก็เลยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับแล้วทรวงในคนเนี่ย มันเป็นแค่ขี้แมงวันบ่เพิ่นว่าบ่แม่น ถ้ามันเป็นจุดอยู่ในปุ๊บ พอตกคืนเดือนมืดขึ้นมามันจะเปลี่ยนจากแมง จุดที่เป็นจุดดำจุดทรวงนะครับเหมือนขี้แมงวันเหมือนไฝเนี่ย แต่ไม่ใช่ไฝนะ มันจะเปลี่ยนจากจุดทรวงมันจะเป็นเหมือนเส้นเลือดอันนี้ท่านเล่าให้ฟังนะครับเป็นเส้นเลือดปุ๊บมันจะวิ่งกินเลือดเรานะครับดูดเลือดเราหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันจะไปโดยที่ตอนที่เราหลับสนิทมันจะไปมันจะเป็นเหมือนเส้นเหมือนพยาธินะครับมันจะไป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 จน มันอิ่ม พอ พระอาทิตย์แสงแรกมันจะมามันก็จะหายมันก็จะกลับมาเป็นไฝเหมือนเดิมซึ่งคนคนนั้นจะไม่รู้นี่เป็นตำราที่มีตำราดูทรวงเลยนะครับเป็นมีตำรา มีตำราดูทรวงมีวิชาปราบทรวงมีอะไรต่างๆอันนี้สำคัญนะ บางตำราเนี่ยเขาถือเคล็ดมากๆอ้าวกลับมาที่งูทรวงผมจะเดินไปด้วย หลวงพ่อเล่าว่า ถ้าคืนเดือนมืด คืนเดือนมืดมาเนี่ยงูทรวงเพิ่นสิออกมางูทรวงเพิ่นสิออกมาผมเลยถามว่าหลวงพ่อครับ แล้วออกมายังไงตื่นเต้นมากนะครับตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเป็น พญานาค เผ่าพันธุ์หนึ่ง มีฤทธิ์พอสมควรแต่เป็นฤทธิ์ฝ่ายมารนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านทำร้ายใครหรืออะไรใครนะครับ สีดำ ท่านบอกว่า ผมถามท่านว่า ตัวใหญ่ไหมครับท่านบอกว่าไปเอากระติกน้ำมาตอนนั้นกระติกน้ำใหญ่ๆท่านบอกโอบไว้นี่แหละ ก็ประมาณเท่าต้นตาลต้นหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นนะแล้วออกมาเนี่ยไม่ได้มาทำร้ายใครนะครับท่านก็จะออกมา บำเพ็ญนะท่านน่ะ แต่ตอนนั้นผมถามว่าอยู่ในปราสาทบ่ครับ ไม่ใช่นะ อยู่หนองน้ำฝั่งโน้นผมชี้ไปให้
อืม
พี่ต่อเห็นหนองน้ำฝั่งโน้นไหม
ครับ
ทุกคืนเดือนมืดคนจะขึ้นมาเล่นน้ำอยู่ตรงโน้นนะครับจะมีศาลากลางน้ำตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านจะขึ้นมา
ครับ
นี่คือตำนานงูทรวงที่ปรากฏอยู่ที่ ปราสาทสระกำแพงน้อยซึ่ง ฤทธิ์หนึ่งที่ท่านมีหรือ สิ่งที่ท่านมีคือท่านถือสัจจะ มีฤทธิ์เป็นเลิศเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็น นิลการนาคาไหมหรือเป็นกลุ่มนิลการนาคากลุ่มที่ เป็นพยัคฆ์ที่มีเกรดเป็นนิลนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ ถ้าบ้านเราก็เรียก พญานาคดำนะครับนาคดำมีฤทธิ์พอสมควรนะครับมีฤทธิ์พอสมควรอันนี้คือเรื่องเล่าที่ผมได้ฟังจากหลวงปู่หยุยในตอนนั้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พูดเรื่องนี้คือท่านอาจารย์ดร.ไสวสดใสท่านเล่าให้ฟัง ผมก็เลยตามตำนานเรื่องนี้จริงๆถ้ามีโอกาสทำละครแสงสีเสียงผมอยากเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่แล้วก็ปราสาทนี้ก็เกี่ยวกับพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับแล้วก็ถือเรื่องสำคัญนี่คือเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เล่าให้ฟังไปแล้วก็คือเรื่องของงูทรวง แต่อีกเรื่องหนึ่งคือ ผมได้ฟังเรื่องจุดกำเนิดของที่มาที่ไปของตำนานแม่ศรีสระผม จนเป็น เรื่องราวที่เอาไปอิงกับประวัติศาสตร์ชื่อศรีสะเกษ หลวงปู่หยุยเล่าให้ผมฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยท่านชอบปราบ ท่านชอบปราบคนใจมารคำว่าปราบคนใจมารก็คือ คนที่ชอบมาขโมยของวัดครับแต่ก่อนที่วัดเนี่ยจะมีกอไผ่มีหน่อไม้มีปลาผมยังเห็นกับตานะตอนนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนประมาณเดือนเมษามีนาเมษาผมมานั่งเล่นกับท่านผมก็เห็นวัยรุ่นขี่รถเข้ามา ไป ใส่เบ็ดใส่อะไรเนี่ยที่วัดปลาตัวใหญ่มากนะครับที่นั่น หอบเอาปลาขึ้นเห็นกับตาแต่ตอนนั้นหลวงปู่ท่านชรามากท่านไม่สามารถทำอะไรเขาได้หรอกนะครับเพราะว่าท่านก็แก่แล้วเขาก็ ขี่เอาปลาขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปกับตาเลยเราเห็นท่านบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่ชอบปราบพวกนี้ ปราบไม่ใช่ปราบธรรมดานะครับปราบเอาเป็นเอาตายเลยนะ ท่านก็เล่าให้ฟังอันนี้เป็นข้อมูลจากท่านนะครับเล่าให้ผมฟังนะ บอกว่าหลวงปู่ ปราบยังไงครับ หลวงปู่บอกว่า ปู่ก็เอามันตายเลยแหละ นะครับแต่ก่อนครูบาอาจารย์ท่านก็คงมีวิชาของท่านพอสมควร ท่านเล่าให้ผมฟังว่า แต่ก่อนนี้ท่านใครมาขโมยของที่นี่เนี่ยท่านหวงของมากเลยนะท่านหวงของมาขโมยปลาขโมยท่านเอาตายเลยนะครับท่านเอาตายเลยนะเขาเอาตายเนี่ยคือท่านบอกว่าท่านจะขุดหลุมเป็นร่องยาวขวางถนนนี้ไว้ครับ แล้วก็ท่านก็มีของท่านนี่แหละไม่รู้นะครับของท่านเป็นกระดูกเป็นอะไรเนี่ยคือ มาขโมยของแล้วข้ามหลุมนี้ไป กลับไปที่บ้านเนี่ยคือนอนตายเลย นะครับนอนตายนอนป่วยแล้วแต่นะนอนตุ่มนอนตายแล้วแต่ทีนี้ มันเกี่ยวข้องกับว่าคืนหนึ่ง ท่านก็คงอันนี้ท่านเล่าให้ผมฟังนะมันไม่ใช่ผมพูดขึ้นมาเองนะครับ ท่านบอกว่าเห็นมันมาขโมย ของวัดของอะไรต่างๆท่านก็รู้สึกว่าโอ้ยมัน ไม่ดีท่านก็เลยปราบ แต่การปราบนี้อาจจะ รุนแรงไปหรือเปล่าเนี่ยคืนหนึ่งท่านบอกว่าท่านฝัน ท่านตั้งใจจะมาหางูทรวงนี่แหละ ท่านก็เดินมาตามเส้นทางนี้นะครับ ที่ผมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตำนานแม่ศรีผมเดินมาครับท่านบอกว่าท่านเดินผ่านในความฝันท่านเดินผ่านแล้วมาเจอ บาลาย นะครับบาลายตรงนี้ ในความฝันท่านนะครับนี่คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์บาลายองค์นี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ จังหวัดศรีสะเกษใช้เป็นพื้นที่ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปในพิธีสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพิธีบรมราชาภิเษกหรือพิธีต่างๆ ที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดและของระดับชาติของประเทศที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ก็เอาที่นี่นะครับ แล้วเสร็จท่านบอกว่าในค่ำคืนนั้นท่านเดินผ่านมา ท่านพบในนิมิตพบผู้หญิงนางหนึ่งกำลังนั่งอาบน้ำแล้วก็สระผมอยู่ที่นี่นะครับ แล้วท่านก็เตือนหลวงปู่ว่าหลวงปู่อย่าไปทำร้ายเขาเลย ของพวกนี้มันเยอะอยู่แล้ว ปล่อยเขากิน ปล่อยเขาใช้บ้างเหอะ นั่นคือที่มาที่ไปของเรื่องราวที่บอกว่าเห็นผู้หญิงมานั่งเป็นเจ้าหญิงขอมโบราณนะในนิมิตฝันนะครับท่านเล่าผมฟังนะครับกำลังสระผมกำลังอาบน้ำกำลังอะไรต่างๆอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นตำนานหนึ่งที่เอาไปขยายผลสู่คำว่าแม่ศรีสะเกษแม่ศรีสระผมหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้คือเรื่องราวสระตรงนี้แหละนี่คือสระนี้นะครับที่นี่นะครับเป็นบ่อน้ำที่เป็นบาลายโบราณ ท่านเล่าให้ผมฟังแล้วจากวันนั้นมาหลวงปู่ท่านก็ไม่ทำพิธีกรรมแบบที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ปราบมารพวกนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้นะครับ คนโบราณเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังนะครับ กับเรื่องของพิธีกรรมบางที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเข้าบ้านคนสุ่มสี่สุ่มห้าเขาทำพิธีสะกดอะไรไว้เนี่ยข้ามไปบางทีกลับมาป่วยเป็นไข้อย่างเงี้ย อันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของมิติด้านไสยศาสตร์นะครับ แต่พูดเรื่องมิติไสยศาสตร์เนี่ยเข้าทางผมนะผมในสายผีปอบนะครับสายวิจัยเรื่องผีปอบ ก็นี่คือเรื่องราวที่เห็น แล้วก็พื้นที่ฝั่งโน้นนะครับ น่าจะยังอยู่ไกลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมนะครับ ก็คือบ่อน้ำที่พูดเรื่องของงูทรวงนะครับ ไปตามหาเรื่องราวงูทรวงมีหลายที่นะครับ ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ แต่ว่าโดยคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ที่ท่านเล่าให้ฟังก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันกับผมเชิดศักดิ์ ฉายวินศรีสะเกษศึกษา by The Nego ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ